ดีอีกรอบนะคะ เป็น EP ที่2พี่อ้อยมา ออกมากับแฟนมายกรอบเห็น แต่แฟนไปยกรอบอยู่ พี่อ้อยมานั่งดูปลากระซิว โอ้โห มันแบบพัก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  เดี๋ยว พี่อ้อยมีแนวทางว่าจะต้องไปหายอมายกจนได้อะ จะเอายังไงกับมันว่าทำยังไงว่ายอเนี่ย ดูเนอะ เต้นพุกพักพุกพัก เดี๋ยววันนี้ พี่อ้อยจะ ลองไปหาดูสิ เนี่ยมายก เอามายกปลาซิวเนาะไปขายให้เขาทำปลา จ่อมอะ ปลาซิวโลละ100เด้อเพื่อนๆปลาซิวทำปลาจ่อมเขาบอกมันอร่อยโลละกี่ร้อยนะจ๊ะ ดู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 โอ้ยอยากดูดูดู อยากให้ทุกคนเห็นจัง ว่าปลามันปลากระซิวแบบ เป็นล้านล้านตัวแล้วมั้งเนี่ย
ยังไม่เทมา แล้วก็โทษต้นไม้เนาะ แต่ว่าก็ถิ่มแห้งดีกว่า
รอบเต็มไปหมดเห็นไหม
ก้อยนี่ แต่กันใหญ่ก็ไม่สบาย
เดี๋ยวพี่อ้อยจะมายกยอเดี๋ยวพี่อ้อยจะไปหายอมาก่อน ยอคือสะดุ้งสะดุ้งคือยอ <coughs> นี่ตรงนี้คือฝายกั้นน้ำนะ ตอนนี้ เรายังเปิดน้ำระบาย ลงไปทางทุ่งบางระกำอยู่ ใช่ไหมผ่านทุ่งบางระกำใช่ไหม หนูจะไปทำยอมายกปลาซิวดีกว่า <laughs>
ก็ยกกันไปเห็นมันรวยอะ
บ่ได้รวย มากินปลาน้อยไง มากินปลากระซิวไง
ปลาซิวมาแล้ว
มาตัวนี้
บอกใครโบ้มาดิ เก็บได้การงาน ลอยน้ำไปอะที่
รอบนี้เหรอ แล้วก็จำได้ด้วยใช่ไหมว่าอันไหนของตัวเองเนี่ย
ได้เอง
เหรอหนู <laughs>
อันนี้มันเขียวๆเนี่ยแมนทั้งนั้นเลย
ไอ้ที่มัดจุกมัดปากไงนะ ทำเองใช่ไหม
ซื้อเข้ามาสิ
ลูกเท่าไหร่อ่ะ
150
โอ้ เอาไปขายหรือว่าไง
ทำไปขาย
ทำไปขาย โอ้ยวันนี้บดติดเนี่ย แต่วันนี้ปลากระแหยงดูตัว โตๆหน่อย
เอากระสอบปุ๋ยก็ต้องแกะเอาอีก
ไม่เอาถังลงไปให้ตายกเลยอะ จะไม่ง่ายกว่าเหรอ
เกะกะ
เกะกะอีกอะ
หางานให้ ยายเผางาน
อ๋อ
<laughs> อย่ามานี่
เอออย่ามา
บอกบ่เฮามาก็จะมาอย่างเดียวนี่
เอา อย่าเห็นนะเนาะยายเนาะ คือหนูเนี่ยหนูมามีประโยชน์อะไรนะหนูมาทำคลิปทำวิดีโอของหนูลง <laughs> มาถ่ายทำวิถีชาวบ้านให้เขาดูว่าเขา <coughs> ทำยังไงกิน แมวมีเกี่ยวอยู่ อ่ะยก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 ชั่ว ไม่ชั่วไม่ฮือไม่อือเลยเหรอ ปีนะปี54อะเนาะ ลูกหนึ่ง 3-4 โลยังเคยได้เลย
ติด
เอาละ รอบละ 4-5 ตัวหลายๆรอบก็ได้หลายตัวแล้ววะ
มันบ่หลายก็รอมัน
เอายาย
มีกี่ลูกเองอ่ะ
มีกี่ลูกอะ
20 ลูกได้มั้งเนี่ย
โอ้ ของแอ๊กจะเป็นร้อยยังได้วันละ รวมๆกันแล้วก็จะทุกปลาก็จะประมาณอยู่ที่10 โลได้มั้ง
ก็ยังดีเอาไปเถอะเอ้ยมันจะทำกิน
หวานก็ เอาไปขายได้100 กว่าบาทมั้ง
ปลากระแยงนะ ขายโลเท่าไหร่อะ
ก็ไปขายนะขนมขนางฉันบอกนั่นนะ
โลเท่าไหร่วะ
มาแตน อ๋อ
ตัวใหญ่ๆแล้วก็เลือกสับเมี่ยงตัวน้อยๆก็ช้อนเอาหัวออก
เอาไปขายนะ เอาหัวออกแล้วเขาซื้อให้โลเท่าไหร่อะ
เห็นเขาว่าเท่าไหร่50หรือไงวะ
เอาหัวออกไงนะ โอ้ย หนูขายสดๆหนูยังขาย50เลย
คือมันแบบว่าไงมันขายไปตัวมันไม่จัดอะ ถ้าตัวเหงาแล้วเขาก็มาชนเอง
แต่หนูยอมว่ะปลากระแหยงเนี่ย
โอ้เมื่อวานแทงเหี่ยวโหยังผสมเลย
หนูจ้างเขาทำอ่ะ หนูไม่ทำหรอก
จ้างเขาทำโลเท่าไหร่
หนูให้5 บาท 6 บาทแล้วแต่ ถูกใจก็ให้เยอะ ปลาเราไม่ได้ซื้อเนาะ ถ้าเราซื้อเราก็ <coughs> ตัวนั้นติดเยอะหน่อย โอ้โห โอ้โห ปลากระแยงทั้งนั้น
ถ้าเราไม่มาก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงตายเลยเหนื่อยตาย
เออเนาะ
กว่าจะขึ้น
น่ะเห็นไหมตา ยายแกก็มีเหตุผล
มาก็ยังมา
อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ อยู่ตั้งสองคนนึง
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตากับยายเนี่ย
70 กว่า
โอ้ยข่อยบ่ค่อยเกษียณ ข่อยเกษียณข่อยบ่คือสิบ่มาดอก
มาก็บ่ค่อย
<coughs> โอ้
ก็สองคนตายายเนาะ
ลูกเต้ามีไหม
มีพวกลูกเขยพวกทันนินบ่นั่นเอง
อ๋อ เออ เอายายเอาโอ้ตัวใหญ่วันเนี้ยปลากระแยงตัวใหญ่
ป่านั้น ไปเคยโพ
ไม่ไอตัวกระแยงก็ใหญ่อยู่ติดปลากดด้วย ติดปลากดด้วยจ้า
เขย่ามันไม่ใช่ค่อยจะออกเด้อ จับก็กลัว
ตบหูมันเลยยาย ยายบอกเขย่าบลงเพื่อนๆยายเขย่าบลง อู้ ปวดเออทีเนี้ย ในทางปากก็ยังไม่ออกเลย ระวังมือด้วยจ้า โอ้ยกว่าจะได้เงินได้ทองนะเพื่อนๆตายายนี่อายุ70 กว่าแล้วว่างั้นอะ ถ้าเป็นพี่อ้อยพี่อ้อยขอเกษียณเด้อ บ่ได้กินก็ช่างแม่งเด้อ
มันเกษียณมึงเอาอะไรมากินวะ
กินเงินเดือนหลวง
ไง
EP ที่2พี่อ้อยก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ